ทำความเข้าใจความแข็งแกร่งของคิงฮีโร่ที่ถูกเรียกว่าผู้แข็งแกร่งที่สุด ในวันธรรมดาวันหนึ่งครับอะตอมิกซามูไรกับพวกลูกศิษย์เนี่ยเขากำลังหาคนที่แข็งแกร่งเพื่อประลองดาบอยู่ครับหาไปหามาก็เลยหิวครับก็เลยแวะพักร้านซูชิครับและบังเอิญไปเจอกับคิงครับกำลังกินอยู่พอดีคิงที่กินอยู่ก็ตกใจจนข้าวติดคอครับอะตอมิกซามูไรก็คิดว่านี่แหละคนแข็งแกร่งก็เลยไปชวนคิงมาเป็นคู่มือให้สักหน่อย แต่จะให้ฮีโร่คลาส X สองคนสู้กันมันก็อาจเกิดความเสียหายครับเลยประลองกันโดยการตัดแอปเปิลว่าใครจะฟันได้ละเอียดกว่ากันคิงที่ไม่อยากดวลก็พูดเท่ๆไปว่าวันนี้วันพุธนะใครเขาทำอะไรแบบนี้กันเลยจะขอตัวกลับก่อนแต่อะตอมิกซามูไรก็ยังขอร้องครับขอเถอะช่วยโชว์ความแข็งแกร่งให้ดูหน่อย ทีนี้คิงก็หนีไม่ได้จริงๆครับคิงจึงจำเป็นต้องตัดแอปเปิลให้ดูคิงก็นั่งจับปอกดาบอยู่สักพักเลยครับแล้วก็ได้ลุกขึ้นเพราะปอกดาบมันติดแน่ไม่มีแรงดึงครับก็เลยเดินออกไปเฉยๆหน้าด้านๆเลยครับพวกอะตอมิกซามูไรก็ถึงกับเหงื่อตกครับเพราะว่าพากันสูดกาวเต็มปอดเลยเพราะคิดว่าแอปเปิลที่ไม่เป็นอะไรเพราะมันโดนตัดไปแล้วแต่ไม่รู้สึกว่าโดนตัดนั่นเองครับมันก็เลยเพิ่มความขลังให้กับคิงไปอีก